เก่งมากหาความรู้เองด้วยน้องเขาดีนะซื้อขนมมาให้ทีไรเขาไม่เอานะครับเขาบอกว่าขนมไม่มี
สวัสดีค่ะ พบกับน้องบิงในรายการ Pol la mueng cool coo นะคะ ช่วงนี้นะคะหนูเห็นคนหงุดหงิดง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าไฟ ค่ารถ อากาศร้อน เศรษฐกิจต่างๆ เดี๋ยวเรานะคะจะไปคุยกับชายที่อารมณ์ดีที่สุดในโลก ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรถึงทำให้พวกเรานะคะ อารมณ์ดีค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อู
สวัสดีค่ะน้องปิงคนสวย
ช่วงนี้อาจารย์หนูเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนมากๆแต่ที่สำคัญเนี่ยโอ้โหค่าไฟแพงมากๆเลยค่ะแล้วน้องปิงล่ะคะช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
อากาศร้อนเหมือนกันค่ะ แต่หนูยังดีใจที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ
แต่ค่าไฟที่บ้านหนูเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้แพงมากๆเลยค่ะ
แล้วหนูทำยังไงคะ
ก็ต้องจ่ายสิต้องจ่ายสิ
โอ้ โอ้โอ้เหมือนกันเลยครับพวกเดียวกัน
คะจะทำ หนูเจออาจารย์หนูตั้งหลายปี เอิ่มหนูเห็นอาจารย์อูร่าเริงตลอดเวลาเลยค่ะ อาจารย์อูมีเคล็ดลับอะไรเหรอคะ
โอ้ง่ายมากๆเลยแค่มีประโยชน์ก็อย่างเช่นเราไม่กินอาหารพวกไขมันสูงๆอ่ะแล้วก็ไม่กินพวกขนมกรุบกรอบอย่างเงี้ยแล้วก็หากินผักเยอะๆช่วงเพราะอายุมากขึ้นใช่ไหมเราจะไปกินข้าวเยอะๆไม่ได้กินขนมเยอะๆไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องกินผักเยอะๆลดเนื้อสัตว์หน่อยๆนะครับน้องปิงก็อารมณ์ดีตลอดเวลาเห็นน้องปิงกินอาหารเนี่ยกินอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
อ๋อ หนูก็ต้องกินผักเยอะๆค่ะ กินข้าวให้ตรงเวลาไม่คิดไม่กินขนม เคี้ยวกรุบกรอบไม่กินไอติมค่ะ
เห็นน้องปิงไม่ค่อยกินขนมเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ แม่กับพ่อหนูทำงานมาหาเงินลำบากค่ะ
โอ้แล้วไงต่อคะ
หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นหมอหนูค่อยไปเรียนรู้ค่ะว่าขนมมันไม่เป็นประโยชน์
โอ้โหเก่งมากหาความรู้เองด้วยน้องเขาดีนะซื้อขนมมาให้ทีไรเขาไม่เอานะครับเขาบอกว่าขนมไม่มีประโยชน์ก็ถามเขาว่าไม่มีประโยชน์ได้ไงเขารู้จากไหนเขาบอกเขาไป search ข้อมูลจากไหนคะ
Google ค่ะ
เออเก่งนะแค่เด็กปสามนะเขายัง search หาข้อมูลหาอะไรต่างๆได้นะครับ
นอกจากทานอาหารแล้วเนี่ยยังทานอะไรอีกเหรอคะ
โอ้หลักๆเลยที่พวกหนูที่ชอบเห็นคนในซอยเห็นว่าทำไมถึงกินน้ำเยอะนะครับข้อข้อดีอย่างเป็นคนที่กินน้ำเยอะวันหนึ่งกินก็หลายลิตรเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญน่ะน้ำเปล่าอ่ะมันดีต่อสุขภาพมากๆเลยเพราะเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วไงสมมติถ้าเกิดเรากินแอลกอฮอล์มากเกินไปกินน้ำอัดลมมากเกินไปสิ่งพวกเนี้ยมันจะไม่ดีต่อร่างกายโดยเฉพาะหน้าลมเนี่ยที่เขาบอกว่ากินแล้วจะมีความสุขอยู่ช่วงแรกใช่ไหมสักพักหนึ่งความสุขก็จะหายไปสู้น้ำเปล่าไม่ได้น้ำเปล่าสดชื่นกว่าแล้วน้องปิงอ่ะชอบดื่มอะไรคะ
ชอบดื่มน้ำเปล่าค่ะ
ทำไมถึงชอบดื่มน้ำเปล่าคะ
หนูคิดว่าถ้าดื่มน้ำอัดลมมากๆค่ะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะ ต้องดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆค่ะ หนูขออนุญาตกินน้ำเปล่าก่อนนะคะ
โอ้น่ารักมาก
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ นอกจากทานอาหารดื่มน้ำแล้วนะคะ ยังมีอีกไหมคะ
มีค่ะข้อนี้สำคัญเลยโดยเฉพาะน้องปิงอ่ะคือเรื่องของการนอนการนอนนี่ถือว่าสิ่งสำคัญเลยเฉพาะน้องปิงอ่ะต้องนอนเยอะๆน้องปิงนอนกี่ทุ่มคะ
สองทุ่มค่ะ
และช่วงเปิดเทอมนี่นอนสองทุ่มใช่ไหมตื่นกี่โมงคะ
หกโมงค่ะ
โอ้ดีมากเลยเพราะการนอนเนี่ยโดยเฉพาะนอนช่วงก่อนสองทุ่มนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับโดยถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้อยากจะให้นอนสี่ทุ่มเนาะเพราะนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะสดชื่นนอนแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนี่ยแต่ขอให้นอนสักประมาณสามสามทุ่มสี่ทุ่มผู้ใหญ่นะถ้าเกิดเด็กอย่างน้องปิงอ่ะสองทุ่มได้โหน้องปิงนี่ดีมากเลยทำไมน้องปิงนอนตรงต่อเวลาคะ
หนูนะคะ หนูจะไม่เล่นมือถือค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเวลานอนแล้วหนูจะไม่ยุ่งเลยค่ะ
โอ้อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่น้องปิงพูดถูกและดีมากนะตีมือหน่อยนะครับสมมติใครอยากจะนอนเร็วๆนะ จากตัวเองนะพิสูจน์มาแล้วนะครับเอาอินเทอร์เน็ตออกปุ๊บนอนเร็วชัวร์นะครับสามสี่ทุ่มเนี่ยก็จะหลับแล้วสมมติเรายังเล่นเน็ตอยู่ไถไปดู YouTube ไปดู TikTok ไปเวลามันก็จะผ่านไปเร็วมันจะนอนไม่หลับน้องปิงเคยเป็นไหมไถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเคยเป็นไหม โอ้ดีมากนะครับในน้องเขานอนตรงต่อเวลาและอีกข้อนึงที่สำคัญเลยที่เห็นเห็นเลยนะทำไมน้องปิงกับอาจารย์อูถึงอารมณ์ดีเรื่องของการออกกำลังกายเวลาผมออกกำลังกายไงช่วงเช้าหนึ่งชั่วโมงช่วงเย็นหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ร่างกายเราสดชื่นพอร่างกายเราสดชื่นปุ๊บเราออกกำลังกายตอนเย็นหรือตอนเช้านะครับตอนเช้าเราออกปุ๊บไปทำงานสมองมันก็รีแลกซ์มันก็สบายไปในตัวนะคือมันมีความสดชื่นนะได้ปลดปล่อยต่างได้ขยับเขยื้อนร่างกายแล้วตอนเย็นเราออกอีกชั่วโมงหนึ่งไปวิ่งหรือไปเดินก็ได้กลับมาเราก็เหนื่อยเหนื่อยเสร็จปุ๊บเวลาเราหลับเราก็หลับสบายทำให้นอนเร็วตื่นเร็วแล้วน้องปิงนี่ออกกำลังกายยังไงคะ
อ๋อ หนูเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
สเก็ตออกกำลังกายยังไงคะ
อ๋อ ใช้การโยกตัวค่ะ
อืมยกตัวมันออกกำลังกายยังไง
อันนี้ อันนี้
หนูเล่นมันหนึ่งกี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้รู้จักออกกำลังกายแล้วตื่นตรงต่อเวลาด้วย
หนูเห็นอาจารย์อู๋ทำงานเยอะแยะ สัมภาษณ์คนเยอะแยะ อาจารย์อู๋หาเวลาพักผ่อนยังไงล่ะคะ
โอ้นี่ก็ถือเป็นข้อที่สำคัญนะเรื่องของการหาเวลาพักผ่อนนะครับก็เวลาหาพักผ่อนก็ง่ายๆนะครับเราว่างช่วงไหนอย่างเช่นวันหยุดอย่างเงี้ยก็ถามว่าอ่านหนังสือ ดูหนังดู Netflix ดูซีรีส์ต่างๆดูสารคดีหาความรู้หาอะไรตัวแต่แบบไม่ซีเรียสนะไม่จำเป็นต้องไปหาความรู้แบบซีเรียสนะครับบางทีช่วง relax relax อะโตจะได้ความรู้เลยบางทีดูซีรีส์มาอย่างเงี้ยเฮ้ยได้ความรู้เรื่องนี้แล้วก็อาจจะไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือเรื่องวิทยาศาสตร์สารคดีต่างๆก็ไปถามนักวิทยาศาสตร์ถามหมออะไรประมาณนี้แล้วน้องปิงเวลาว่างน้องปิงชอบทำอะไรสุดคะ
เล่น TikTok ค่ะ
ทำไมถึงชอบเล่น TikTok คะ
มันบอกไม่ถูกค่ะ อาจจะเต้นสวยหน่อย
อ่ะ <laughs> หนูเต้นยังไง TikTok อะที่หนูเต้นอยู่ น้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะครับน่ารักมากเลยเขาชอบเต้น TikTok ชอบอะไรเนาะอ่าทำไมถึงชอบเต้น TikTok คะ
เต้นออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
อ๋อเวลาพักผ่อนของน้องปิงคืออะไรคะ
ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็ไปเดินเล่น
ที่ไหนคะ
ที่สวนสาธารณะค่ะ
ทำไมถึงชอบเดินเล่นสวนสาธารณะคะ
หนูคิดว่ามันได้ relax ตัวเองค่ะ relax ตัวเองค่ะ
โอ้ดีมากเออน้องปิงนี่เขาเก่งอย่างนะช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่าอยากจะเป็นอะไรคะที่น้องปิงบอกอ่ะ
อยากเป็นหมอค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นหมอคะ
เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยหนูจะได้รักษาได้ค่ะ
เขาตั้งใจเรียนเพราะเขาไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากเพราะหนูเห็นพ่อแม่เหนื่อยมามากแล้วเนาะ
วันนี้นะคะหนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สรุปนะคะ การทำให้อารมณ์ดีข้อที่หนึ่งกินอาหารที่มีประโยชน์ ข้อที่สองดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆนะคะ
ดื่มน้ำ
ข้อที่สามนอนให้ตรงเวลาอย่าเกินสี่ทุ่มนะคะ ข้อที่สี่หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละสามสิบนาทีค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ หาเวลาพักผ่อนเพื่อให้ตัวเองสบายใจค่ะ หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ